มีคนกล่าวว่าขงเบ้งหรือจูเก๋อกงคือยอดนักวางแผนแห่งประวัติศาสตร์จีน แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ ในบรรดา10สุดยอดนักวางแผนแห่งประวัติศาสตร์จีน ขงเบ้งยังติดได้เพียงอันดับที่ 6 เท่านั้น นักวางแผนทั้ง 10 คนนี้ล้วนมองทะลุแก่นแท้ของสิ่งต่างๆ ได้อย่างฉับพลัน และยังสามารถคาดการณ์ทิศทางของเหตุการณ์ในอนาคต เพื่อวางกลยุทธ์อย่างแม่นยำ พวกเขาเฉลียวฉลาดเป็นที่สุด เข้าใจอดีต มองเห็นปัจจุบัน และวิเคราะห์อนาคตได้อย่างทะลุปรุโปร่ง นี่แหละที่เรียกว่ายังรู้ฟ้าดินคิดการไกล แล้วนักวางแผนทั้ง 10 คนนี้คือใครบ้าง เรามาไล่เลียงกันทีละคน อันดับที่ 10 จางเหลียง ในยุคนั้นเขาได้รับการขนานนามว่านักบุญแห่งกลยุทธ์ เขาใช้ปัญญาเฉียบแหลมช่วยให้หลิวปังปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นสร้างชาติขึ้นมาได้สำเร็จ ภายหลังเมื่อแผ่นดินราบคาบขุนนางคนอื่นถูกกำจัด แต่เขากลับสามารถถอนตัวอย่างปลอดภัย แสดงให้เห็นถึงไหวพริบที่เหนือชั้น อันดับที่ 9 ตีเรินเจีย จักรพรรดินีอู้เจ๋อเทียน ซึ่งเป็นสตรีเหล็กในประวัติศาสตร์จีน สามารถปกครองได้สำเร็จ และฟื้นฟูราชวงศ์ถังได้อย่างยิ่งใหญ่ ส่วนสำคัญมาจากบทบาทของตีเรินเจีย กลยุทธ์และการวางรากฐานของเขามีผลต่อยุคทองของอู้เจ๋อเทียนอย่างลึกซึ้ง อันดับที่ 8 กวนจ้ง เขาคือผู้ช่วยมือขวาของฉีฮวนกง กลยุทธ์ของเขาในการบริหารบ้านเมืองล้ำหน้าคนทั้งยุค ทว่าโชคร้ายที่ไม่มีผู้สืบทอดที่สามารถรับช่วงแนวคิดของเขาได้อย่างแท้จริง อันดับที่ 7 เจ้าผู เขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซ่งไท่จู่เจ้าขวางยิน ได้ครองราชย์โดยแผนการเสื้อคลุมสีเหลือง แผนเหล้าถ้วยเดียวปลดอาวุธก็เป็นผลงานของเขา ซึ่งช่วยเปลี่ยนโครงสร้างการปกครองขุนนางศักดินาอย่างสิ้นเชิง รวมถึงยังเป็นผู้วางระบบราชการที่มั่นคงให้ราชวงศ์ซ่งทำให้วัฒนธรรมจีนในยุคซ่งรุ่งเรืองอย่างสูง อันดับที่ 6 ขงเบ้ง จูเก๋อเลี่ยง ทั้งที่ยังไม่ออกจากกระท่อม เขากลับมองออกถึงแนวโน้มสามก๊กอย่างชัดเจน และวางแผนให้หลิวปี พลิกวิกฤตกลับมาเป็นใหญ่ได้ในหนึ่งแคว้น เขารู้ทั้งดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ จึงได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งปัญญา ไม่เพียงเฉลียวฉลาดอย่างยิ่ง แต่ยังมีคุณธรรมสูงส่งอีกด้วย อันดับที่ 5 หลิวเปอเหวิน เขาคือมันสมองหลักในช่วงเริ่มต้นราชวงศ์หมิง ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล 500 ปีข้างหน้าและย้อนหลัง 500 ปี เขาคือกุญแจสำคัญที่ทำให้จูหยวนจานรวมแผ่นดินได้อย่างรวดเร็ว อันดับที่ 4 เจียงจือหยา เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังชัยชนะของราชวงศ์โจเหนือราชวงศ์ซาง กลยุทธ์ของเขาได้รับการยกย่องจากลัทธิขงจื้อ เต๋า นิติราช และศาสตร์การสงคราม ทุกสำนักต่างเคารพเขาเป็นปรมาจารย์ กลยุทธ์ของเขาส่งอิทธิพลต่อแผ่นดินจีนโบราณอย่างกว้างไกล อันดับที่ 3 ฟ่านหลี ชีวิตเขาแบ่งเป็นสองช่วง ครึ่งแรกช่วยเย่หวังโกเจี้ยนล้างแค้นโค่นล้มแคว้นอูทำให้แคว้นเย่ฟื้นคืนอำนาจ ส่วนครึ่งหลังเขากลายเป็นพ่อค้าใหญ่ร่ำรวยระดับเศรษฐีชาติ ไม่ว่ามองมุมไหนสติปัญญาของเขาอยู่ในระดับสูงสุด อันดับที่ 2 โจกง บุคคลสำคัญผู้มีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์จีนลึกซึ้งยิ่ง เขากำหนดระบบการปกครอง การวางรากฐานประเพณี และการพัฒนาอาหาร นอกจากนี้ยังเพิ่มเติมความรุ่งเรืองให้กับราชวงศ์โจอีก 800 ปี และยังมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมจีนนานกว่า 3,000 ปี นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้เขียนโจกงทำนายฝันอีกด้วย ซึ่งยังถูกใช้ประพฤติปฏิบัติอย่างแพร่หลายจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 1 กุยกู้จือ เขาคือยอดบุรุษลึกลับที่ครบเครื่องทั้งบุญบูเปี่ยมด้วยมันสมองเหนือฟ้า ชาวลัทธิอินหยางเคารพเขาเป็นนักศีล นักพยากรณ์เรียกเขาว่าบรรพบุรุษ นักเจรจาเรียกเขาว่าผู้บุกเบิก นักวางแผนยกเขาเป็นเทพศาสตร์การรบ ลัทธิเต๋ายกเขาเป็นหวังฉัน เขามีทั้งกลยุทธ์แบบเจรจา ปรัชญาการเมือง เทคนิคการคาดการณ์และความรู้ด้านอินหยาง เขาคือกุยกู้จือ ปรมาจารย์แห่งยุค ผู้ก่อตั้งสำนักกุยกู้จือ ที่เชี่ยวชาญทั้งจิตวิทยา ศิลปะการควบคุมอารมณ์ และการประเมินสถานการณ์แบบเหนือมนุษย์ ได้รับขนานนามว่าสติปัญญาแห่งสวรรค์ แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ วิชาของเขาถูกปิดผนึกไว้กว่า 1,000 ปี แล้วคำถามก็คือทำไมศาสตร์ของกุยกู้จือถึงถูกสั่งห้ามยาวนานขนาดนี้ แท้จริงแล้วเบื้องหลังประวัติศาสตร์นั้นซ่อนอะไรไว้กันแน่
ทั้งหมดนี้คือการจัดอันดับ 10 สุดยอดนักวางแผนแห่งประวัติศาสตร์จีน ซึ่งแต่ละคนล้วนมีบทบาทสำคัญต่อชะตากรรมของแผ่นดิน และการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยอย่างลึกซึ้ง โดยส่วนตัวแล้วผมเห็นด้วยกับอันดับต้นๆอย่างกุ้ยกูจือและโจกง เพราะพวกเขาไม่ได้วางแผนเพื่อคนคนเดียว แต่สร้างระบบ สร้างอุดมการณ์และทิ้งอิทธิพลยาวไกลหลายพันปี แต่หากจะให้พูดตามใจชอบ ส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าขงเบ้งควรจะติดอันดับสูงกว่านี้หน่อย ด้วยความรอบรู้และคุณธรรมที่หายาก แต่แน่นอนครับ การจัดอันดับแบบนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน เพื่อนๆท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าใครควรเป็นอันดับหนึ่ง หรือมีนักวางแผนคนใดที่ควรติดอันดับแต่ยังไม่ถูกกล่าวถึง มาร่วมแชร์ความคิดเห็น และจัดอันดับในแบบของคุณได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ